คนไทยเสียชีวิตในเกาหลีเยอะมาก 3 สาเหตุหลักๆที่คนไทยเสียชีวิต และก็คนไทย ที่เกาหลีเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง ในบรรดาคนไทยที่ไปทำงานหลายๆประเทศ เกาหลีเป็นอันดับหนึ่งเลยตายปีหนึ่ง100 กว่าคน เดี๋ยวผมจะมาพูดให้พี่น้องฟังอีกนะครับผมก็พูดไปสองวันที่แล้ว เมื่อเช้าแชร์มาอีกแล้ว นะครับแชร์มาอีกแล้ว ก็อยู่ในสวนมันเทศก็ปั๊มหัวใจกันก็มี หน่วยงานกู้ภัยเขาก็มาปั๊มหัวใจเหมือนว่าจะเสียชีวิตนะหรือยังไงไม่แน่ใจน่าจะเสียชีวิตแหละเพราะว่า เห็นเขาโพสต์มาเนี่ย นะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับผม โอ้ยครับพี่น้องเอาอีกแล้วคนไทยเฮาก็ดี ตายหลายครับผม นะตายหลายคนไทยในเกาหลีเฮานี่ตายทุกปีเลย จากสถิตินะครับผมสถิติของปี 2563 ปี 2563 นี่คนไทยเสียชีวิต 128 คน ไม่น้อยนะครับ เอา 365 ไปหาร 128 ได้เท่าไหร่คุณคิดดู 2 วัน 3 วันตายคนหนึ่งนะครับ สาเหตุการตายก็ มีอยู่ 2-3 สาเหตุหลักๆนะครับแล้วก็ปี 2563 นี่ตาย 128 คนคนไทย ปี 2564 ตาย 133 คน ใช้คำว่าตายเลยนะครับผมมันง่ายดี ไม่ใช่พระก็มรณะ แต่ถ้าพระอรหันต์ก็ปรินิพพานก็ว่ากันไป แต่คนเราเนี่ยที่เสียชีวิตนี่ก็ว่าเสียชีวิตนั่นแหละเอ้า สุภาพดีให้เกียรติผู้ตายนะครับผม ก็เห็นแล้วก็เป็นห่วงพี่น้องคนไทย นะครับผม สาเหตุในการเสียชีวิตของคนไทยนี่หลักๆก็คือ สุขภาพร่างกายของคนไทยเนี่ย สุขภาพร่างกายสำคัญมากพักผ่อนไม่เพียงพอหัวใจล้มเหลว บางคนก็ อย่างคลิปเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมโพสต์ไปใน Facebook ก็คือ อากาศร้อนน่าจะอากาศร้อน ทำงานอยู่ที่สวนมันเทศนะครับผมโอ้ยผมเห็นแรงงานไทยที่เขาร้องเขาแบบ เรียกโอ้ยกลับมาเด้อกลับมาเด้อกลับมา กลับมาทำงานนำกันอย่างซี่นะผมเห็นแล้วผมสลดใจครับพี่น้องสลดอีหลีผมบอกตรงผมสลดมาก นะเห็นแล้วเห็นเขาเจ้าปั๊มหัวใจกันแล้วก็เอาหามไปโรงพยาบาลเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือบ่รอดเคสนี่นะ ที่ผมแชร์ไปคนแชร์เยอะมากใน Facebook ผมแชร์ไปแล้วก็เพื่อนเพื่อนใน Facebook ผมก็แชร์เยอะมากไปดูได้ที่เฟซสนองวรรณษานะครับสนองวรรณษา Facebook สนองวรรณษาไปดูได้ คนแชร์กันเยอะมากสลดพี่น้องเห็นแล้วเห็นแรงงานไทยเฮา โอ้ยว่า ผมที่แรกผมดูบ่จบเลยโอ้ยบ่ไหวอะ สงสารครับพี่น้องสงสารมาก นะพักบ้านพักเมืองมาต้องมาจบชีวิต ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้บางคนว่าเกาหลีเนี่ยมันก็ร้อน มันร้อนแต่มันไม่มีลม ไม่เหมือนเมืองไทยเมืองไทยอากาศร้อนกว่าเกาหลีเยอะแต่เมืองไทยเนี่ยมันมีลมโกรกมันลม พัดผ่านได้นะครับผมแต่เกาหลีนี่ คืออยู่ในกระทะนี่พี่น้อง เพราะว่าภูเขาล้อมรอบไง มันจะมีแต่ภูเขาไปไหนมีแต่ภูเขาแล้วสวนมันก็จะอยู่แบบเนี้ยเนี่ยคนทำงานอยู่ข้างล่างเนี่ย มันไม่ค่อยจะมีลมลมมันก็นั่นพอคนมัน เป็นลมในหน้างานหน้ามืดในหน้างานเนี่ย มันก็เอากันไม่ทันบางทีมันลงแบบกระทันหันเลยเนี่ย ช่วยกันไม่ทันครับพี่น้อง เยอะมากนี่ก็คือสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากบางคนนี่ เจ็บไข้ได้ป่วยในโรงพยาบาลนี่ เยอะตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่คนที่ ป่วยโรงพยาบาลเนี่ยบอกเลยยิ่งคนไม่มีวีซ่านี่เสียค่ารักษาพยาบาลแพงมากครับในเกาหลี คือหลัก10 ล้านนี่ไม่อยู่10 ล้าน20 ล้านถึง100 ล้านก็มีบางเคสนะคือแบบชนิดที่ว่าต้องผ่าตัดนี่ เสียเงินเยอะมากครับผมตอนนี้ก็ยังนอนอยู่โรงพยาบาลก็น่าจะเยอะนะเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับผม แพงมาก เสียเงินกันเป็นหลักล้านเป็นหลายแสนบาทเลยนะครับผม นะผมก็เลยอยากมาเตือนพี่น้องคนไทยเราเนี่ยแหละว่า ขอให้พากันรักษาสุขภาพกันดูแลสุขภาพกันด้วย นะครับผมให้พักผ่อนให้เพียงพอ ยิ่งแรงงานอาราไบเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่า ต้องไปแต่เช้าตื่นแต่เช้าทำกับข้าวแล้วก็มารอรถแต่เช้าออกรถตั้งแต่ตี 4ตี 5ผมเคยไปแล้วผมถึงพูดได้นะถ้าไม่เคยไปผมจะพูดไม่ได้ ผมไม่รู้ด้วยถ้าผมไม่เคยไปอันนี้ผมเคยไปแล้ว นะครับผมไปทำงานอาราไบนี่ตื่นแต่เช้าครับตี 3เนี่ยต้องลุกมาทำกับข้าวยิ่งหน้าหนาวยิ่งลำบากมาก หน้าหนาวนี่ต้องตื่นแต่เช้าถ้ายิ่งนอนอยู่ด้วยกันหลายๆคนเนี่ย ถ้าตื่นช้าก็ไม่ทันน้ำอุ่นเขา ตื่นมาแต่ตี 3มาทำกับข้าวเตรียมกับข้าวกินข้าวรอรถ แล้วก็เดินทางอีกขับไปนั่งรถ บัสรถอะไรไปกับเขานี่ใช้เวลาชั่วโมงกว่าถึงจะถึงหน้างานเพราะว่างานมันมีทั่วไปแล้วมันก็อยู่ ไกลกับที่พัก เดินทางเป็นชั่วโมงกว่ากว่าจะถึงหน้างานพอไปถึงหน้างานแล้วทำงาน5 โมงเย็น5 โมงครึ่งเลิกงาน ก็นั่งรถกลับมาอีกเป็นชั่วโมงกว่ากว่าจะมาถึงที่พักก็2 ทุ่ม 2 ทุ่มทุ่มกว่า2 ทุ่ม ก็กว่าจะทำกับข้าวอาบน้ำกินข้าวกว่าจะได้นอนก็4 ทุ่ม นี่ครับคือแรงงานอาราไบนี่ส่วนใหญ่แรงงานอาราไบจะเสียชีวิตกันเยอะ นี่คือความชีวิตจริงในประเทศเกาหลีใต้ รันทดนะครับบางที เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากถึงพี่น้องที่อยู่เมืองไทยด้วยใช้เงินให้ระวังด้วยคนที่มาทำงานได้กลับบ้านก็ถือว่าบุญครับผมนะแต่บางคนก็จะว่าเอ้ามันลำบากขนาดนั้นจะพากันไปทำไม มันก็แล้วแต่เขาใครอยากมาก็เรื่องของเขานะครับผมแต่ มันมีเรื่องแบบนี้ผมถึงอยากเอามาแชร์มันไม่ค่อยมีใครมาพูด นะปี2563ตาย128ปี2564 133คนไม่น้อยนะครับคุณเอา365ไปหารดู อันดับแรกก็คือสุขภาพ นะครับผมอันดับ2ก็คืออุบัติเหตุ <coughs> ทั้งอุบัติเหตุในหน้างานบ้างอุบัติเหตุบนท้องถนนบ้าง เยอะนะคนไทยในเกาหลีผมก็พูดไปแล้วคลิป2วันที่แล้วเนี่ย คนก็ดูน่าจะหลายพันคนแล้วนะหลายพันยอดวิวแล้วที่คนดูกันแชร์ไปด้วยนะครับผมแชร์ไปให้พี่น้องทางเมืองไทยเราฟังกันด้วยไม่ค่อยมีคนพูดเรื่องแบบนี้นะ อันดับ2ก็คืออุบัติเหตุทั้งในหน้างานบ้างบางคนก็ เข้าในสายพานบ้างบางคนก็ตกจากที่สูงบ้าง ของหล่นทับบ้างเสียชีวิตเยอะ แล้วก็บนท้องถนนก็มีนะครับคนไทย นะแล้วก็อันดับ3ก็คือ จบชีวิตตัวเอง นะครับจบชีวิตตัวเองผมจะบอกให้คนไทยในเกาหลีนี่จบชีวิตตัวเองก็เยอะ นะครับผมอยากให้คิดเยอะๆนะครับใครที่คิดที่จะ จบชีวิตตัวเองคิดจะฆ่าตัวตายนี่คิดถึงพ่อถึงแม่ นะ ให้คิดถึงพ่อถึงแม่พ่อแม่ กว่าจะเลี้ยงเรามาโตนี่บางทีผิดหวัง นะคนส่วนใหญ่ที่จบชีวิตตัวเองก็ส่วนใหญ่ก็ผิดหวัง เรื่องความรักอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแล้วก็ตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัวแต่คนที่อยู่นี่ทรมานมากพ่อแม่พี่น้องบางทีบางคนมีครอบมีครัวแล้วนี่ ลูกเต้าเสียใจมากนะครับอันนี้ฝากถึงพี่น้องคนไทยด้วย อย่าคิดสั้นเลยนะครับพ่อแม่เลี้ยงมากว่าจะใหญ่พ่อแม่เราเลี้ยงมาเนี่ยเจ็บป่วยพาไปหาหมอ ไม่อยากให้เราเจ็บไม่อยากให้เราป่วยแต่เรามาเสียใจเพราะคนอื่นแล้วต้องมาตัดสินใจ ทำเรื่องแบบนี้เนี่ยคนที่เสียใจที่สุดคือพ่อแม่ นะครับไม่ค่อยมีใครพูดเรื่องแบบนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่าการจบชีวิตตัวเองมันก็ไม่ใช่มีแต่เกาหลี สิงคโปร์ก็เยอะ อิสราเอลก็เยอะ นะแต่ประเทศอิสราเอล ผม ก็เห็นหลายเคสอยู่เหมือนกันนะครับผมทั้งโดน ระเบิดก็เห็นแล้วนะครับอยู่ในโมชาร์ปที่ผมไปอยู่โมชาร์ปสุดท้ายนี่ ก็เจอเหมือนกันแล้วก็บางเคสก็ทำงานหนัก ก็ หัวใจล้มเหลวในหน้างานก็มีนะครับสมัยก่อนมันไม่มีสื่อสารแบบนี้มัน แต่ขนาดพูดกันปากต่อปาก ยังรู้เลย คิดดูว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับแต่ก็ยังแพ้เกาหลีคนตายเยอะ ฝากถึงพี่น้องคนไทยด้วยให้พากันระมัดระวังพักผ่อนให้เพียงพอยิ่งอยู่กับคนส่วนใหญ่นี่ เอาจริงๆคนไทยเรานี่บางคนก็ไม่ค่อยคำนึง ถึงความปลอดภัยของชีวิตตัวเอง แล้วก็บางทีก็พาคนอื่นเขาลำบากเดือดร้อนไปด้วย ตัวเองไม่หลับไม่นอนก็อยากทำอะไรก็ทำอยากกินเหล้าก็กินอยากเล่นการพนันเล่นดึกดึกดื่นดื่นคุยโทรศัพท์ดึกดึกดื่นดื่นไม่เกรงใจคนอื่นก็มีบางคนเขาทำการทำงานมาเขาอยากพักผ่อนเขาก็ไม่ได้พักผ่อน พูดอะไรก็ไม่ได้บอกอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะบางไทยคนไทยบางคนนะบางคนนะอย่ามาโกรธผมนะ อยากกินก็กินอยากเมาก็เมาเงินกูกูจะทำอะไรก็ได้กูอยากเล่นยังไงก็เล่นเงินกู พอมัน มาพักผ่อนไม่เพียงพอนี่ มันเป็นอะไรมาเนี่ยมันก็เดือดร้อนคนอื่นคือเก่านั่นแหละนะครับผม นะอันนี้ฝากให้คิดนะฝากให้คิดอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ เงินของใครของมันก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่าถ้ามันเกิดเรื่องมาแล้วเนี่ย มันเอาคืนไม่ได้ นะครับผมนะอันนี้มาเล่าให้พี่น้องฟังนะ อันดับแรกก็คือสุขภาพร่างกายบางคนนี่เจ็บป่วยมาจากบ้าน ยิ่งคนที่มากับ EPS นี่บางคนทักมาหาผมโอ้มือนี่เบาไทยอย่างเดียวเลยว่าลืมข้าว ขออภัยด้วยครับเด้อที่ต้องเบาไทยอย่างเดียวเพราะว่าผมพูดให้คนทุกภาคฟังนะครับ นะ บางคนนี่ มากับ EPS เกิดอุบัติเหตุดามขามาจากบ้าน โทรเขียนมาหาผมว่าพี่ ผมเนี่ยดามขามาจากบ้านนี่ผมควรจะไปไหม ผมไปทำงานผมจะทำงานหนักได้ไหมเอ้าผมก็ไม่รู้กับคุณแล้ว คุณยกของหนักได้ไหมล่ะ คุณเจ็บขาขาคุณมีเหล็กดามมาเนี่ยคุณจะไปทำยังไงคุณจะมาทำงานหนักงานเกาหลีส่วนใหญ่มันเป็นงานหนักเอ้าผมพูดตรงๆงานหนักครับผมส่วนใหญ่เพราะคนบ้านเขาเขาไม่ค่อยทำคนบ้านเขาเขาไม่ทำงานหนักงานอันตรายงานสกปรกงานเสี่ยงๆนี่มีแต่ชาวต่างชาติทำคุณจะมายกของหนักได้ไหมล่ะของหนักๆนะ คุณจะแพ้ขาไหมล่ะ แล้วเฒ่าแก่เขาก็ไม่รู้กับคุณด้วย พอคุณมาแล้วคุณบอกว่าคุณทำงานไม่ได้นี่มันไม่ใช่ความผิดของเฒ่าแก่นะมันเป็นความผิดของเรา นะครับผมร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมากไม่งั้นเขาก็คงไม่มาบอกไม่คงมา ก่อนสมัครนะคุณสมบัติก็คือร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ แต่คุณไม่สมบูรณ์แล้วคุณมาเนี่ย คุณก็ทำงานให้เขาไม่ได้ไม่เต็มที่ มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขา นะครับผมอันนี้ผมก็เลยแนะนำไปว่าถ้าเรายังบาดเจ็บอยู่อย่ามาเลย ถ้ามีโรคประจำตัวอยู่ที่มันตรวจไม่เจอ ไอ้ที่โรคที่เขาตรวจไม่เจอแต่คุณรู้ตัวคุณนี่ อย่ามาเลยดีกว่าครับเกาหลีไม่ธรรมดานะจะบอกให้ทั้งอากาศทั้งสภาพอากาศทั้งอะไรต่างๆนี่ไม่ธรรมดานะครับ หนาวก็หนาวจัดนะครับผมไอ้ร้อนนี่มันก็ไม่เท่าบ้านเราแต่มันไม่ค่อยมีลมบ้านนี้นะ มันถึงได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเยอะ นะอันนี้มาเตือนให้พี่น้องฟังนะบางคนอายุเยอะอยากมาผมก็บอกว่า มามันก็ได้อยู่แต่เขาแก่เขาก็ไม่ค่อยเลือกถ้าอายุเยอะ เขาก็กลัวว่าจะมาเจ็บมาป่วยอะไรที่บ้านเขา นะเพราะว่าค่ารักษาพยาบาลมันแพง นะถ้ามาแบบผีน้อยนี่มันค่ารักษาพยาบาลจะแพงมาก อันนี้มาบอกให้พี่น้องฟังมาเตือนพี่น้องคนไทยเรานะครับผมสำหรับคนที่มาใหม่คนที่อยู่เก่านานแล้วก็รู้จักการเอาตัวรอดแล้วก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมนะมาฝากพี่น้องแค่นี้แหละนะสาเหตุหลักๆก็คือร่างกาย นะร่างกายนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากพักผ่อนก็ไม่เพียงพอเจองานหนักบางคนหนักจริงๆบางคนทำงานโรงงานว่าได้เงินเยอะๆนี่2 ล้าน3 ล้าน3 ล้าน4 ล้านนี่ มีคนมาคอมเมนต์ผมบอกว่าไม่ไหวพี่ ผมทำมาหมดแล้วไอ้เงินเดือน 3-4 ล้านนี่ ร่างกายเราไม่ไหว นี่คือสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่อยากย้ายงาน ผมทำที่นี่ก็เห็นไหมแหละผมทำงาน เนี่ยงานผมอ่ะ ก็ทำอยู่แค่นี้นะบางทีก็มันก็หนักอยู่ แต่มันส่วนใหญ่มันก็จะงานผมจะเป็นงานนั่งประมาณนี้ มันนั่งมัดอันนี้เฉยๆนี่ เนี่ยก็ใส่อันนี้ก็สิ่งที่ผมทำทั้งหมด ผมปั๊มออกมาปั๊มแล้วเขาก็ไปชุบสีเหลือง แล้วก็เอามามัด เอามาปั๊มเอามา ชูลิปเขาเรียกชูลิปเนี่ย นี่แหละคือสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ย้ายงาน เพราะว่างานที่นี่ผมมันพอทำแล้ว มันสบายแล้วถึงผมจะได้เงินน้อย แต่ร่างกายผมนะอายุผมขนาดนี้นะผมคงไปลุยเหมือนคนอื่นเขาคงไม่ไหวแล้วนะครับ เพราะว่ามันลุยมาทั้งชีวิตแล้ว ก็มาฝากพี่น้องให้ดูแลตัวเองนะครับ ตัวเราเองสำคัญที่สุด บางคนนี่เวลาพระไปเผานี่ ไม่มีแม้กระทั่งพี่น้อง ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครไป พบต่างคนก็ต่างทำงานครับพี่น้องเอ๋ย นะเอามาฝากพี่น้องแค่นี้นะครับ ผมกรุณา รักษาตัวเองด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ให้พี่น้องคนไทยที่คิดที่จะมาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นี่ ให้ ได้นึกบ้างว่าคิดจะมาทำงานนี่ ร่างกายเราต้องพร้อม จิตใจเราต้องพร้อม งานเกาหลีไม่ธรรมดาเห็นค่าแรงเขาแพงๆนี่ นะครับ ผมอันนี้มาฝาก บางคนก็บอกว่า เอ้า ถ้าบอกว่าคุณพูดให้แต่คนกลัว พูดให้แต่เขากลัวไม่อยากให้เขามาหรือ อันนี้แล้วแต่คุณจะคิด ไม่มีใครมาพูดแบบนี้ ไม่เคยมีใครเข้ามาเตือนแบบนี้หรอกนะครับ ผมมีแต่สนองวรรณษาเนี่ยเป็นบ้ามาบอกอยู่ผู้เดียวมาบอกมาเตือนคนไทยนะบ่อยากให้มุเจ้าเจ็บมุเจ้าตาย มาหาเงินส่งเงินกลับบ้าน เจ้าต้องกลับไปใช้เงิน นะคือผมบอกว่ามาจะต้องมาเสียเงินถิ่มอยู่นี่ว่ามันต้องเอาชีวิตมาจบอยู่นี่เอากลับตั้งแต่กระดูกนะครับ พี่น้องเอารักษาสุขภาพกันนะครับเด้อ เอา2 ทุ่มครึ่งแล้วก็สิเลิกงานแล้วนะครับเด้อนี่แหละงานผมกับประมาณนี้ นะครับฝากพี่ฝากน้องแค่นี้อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกันทุกคนขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมานะครับ ผม อย่าลืมนะครับ ร่างกายเราสำคัญที่สุด เรามาหาเงินเราต้องได้ใช้เงิน ไม่ใช่ว่าส่งกลับบ้านกลับบ้านหมด พอเรา ถึงจุดจุดหนึ่งถ้ามันไม่ไหวจริง ๆ กลับบ้านเราครับ อย่าฝืน ถ้าไม่ไหวให้กลับบ้าน อย่าฝืนเด็ดขาดนะครับ ผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมเฮ็ดงานต่อก่อนจักหน่อยก่อน